สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจุงอาเชนครับ
ดังณัฐชัยนะครับ
ผมสองคนเป็นนักแสดงจากแล้วแต่ดาวครับ
มาวันนี้เราจะมาเล่น Our Skyy Our Story กัน เดี๋ยวส่ง keyword เข้าไปแล้วก็พี่พูดถึงคำนี้
อย่างเช่นมะม่วง
Mango อันนี้แปลเฉย
อ๋อก็โอเค โอเคครับ ถ้าดาวเหนือก็คิดถึงเขาครับเพราะเขาเล่นเป็นดาวเหนือครับผมใช่
อืม อ่า
มีความทรงจำอะไรกับดาวเหนือไหม
ก็เป็นแฟนกันครับใช่ใช่
บทบทเอเจภาพขึ้นแฟนดาวเหนืออะดาวเหนือแฟนครับคืน
ใช่ใช่ ดาวเหนือแฟนก็คืน
ดาวเหนือเนี่ยนึกถึงพ่วงกับพี่นิวครับผมเพราะว่าเขาแบบเคยเล่นเป็นดาวเหนือให้ผมดูด้วย
ทำไมครับ
ตอนนั้นผมอาจจะแบบเรียนวิธีแบบการแบบ adapt เป็น character ดาวเหนือต้องทำยังไง พี่นิวก็จะแบบไกด์มาตลอดแล้วเขาก็เล่นหน้ากล้องเป็นดาวเหนือให้ดูเลย นึกถึงคุณจุงครับผม แล้วก็นึกถึงคราบคลื่นจริงๆอ่ะเป็นคราบแบบฟองๆอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงเขาว่าเขาเล่นคราบคลื่นเหมือนกัน
ครับนึกถึงตัวเองครับผมเพราะว่าเล่นเป็นคราบคลื่น ดอกทานตะวันใช่ไหมครับ เคยบอกไปแล้วก็คือ Is my sunflower อ่ามันคือแบบ symbolic ของความสดใส
จัน
มันจะมีความแบบพระอาทิตย์หน่อยใช่
Sunflower ก็จะนึกถึงแล้วแต่ดาวเลยแน่ๆ จะมีแบบซีนที่แบบเกี่ยวข้องกับแบบดอกทานตะวันเยอะมาก แบบอ่ะผมก็ต้องไปวาดรูปแบบแจกันให้เขาหรือว่าเอาดอกทานตะวันไปให้เขา ของแล้วแต่ดาวคือจริงๆเป็น symbol คือ sunflower เลย
ก็สะพานตอนที่ไปไปถ่ายแล้วแต่ดาวกลับบ้านคาบคลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกผมจริงๆแล้วก็คือเคย
อืม
promise to each other
เออเออ
ถ้าในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ดาว on air อะไรอย่างเงี้ยครับผมได้แบบบรรลุอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพวกผมจะกลับไปที่นั่นอีกสัญญากันไว้ว่าจะทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าพูดถึงสะพานเนี่ยก็จะนึกถึงมันจะมีซีนซีนหนึ่งที่แบบหลากหลายอารมณ์มากเป็นซีนที่แบบถ่ายค่อนข้างยากสำหรับผมตอนนั้น ผมก็เลยแบบจำสะพานตรงนั้นเป็นแบบ hardest อะบทที่ยากที่สุดอะในเรื่องแล้วแต่ดาวอะ ดุงจังครับผมที่มาก็คือผวนกันเฉยๆครับจากจุงดังก็ดังจุง
ใช่ จริงๆมันเกิดจากคนช่วงนั้นที่ยังไม่มีใครรู้จักเราขนาดนั้นอะไร
อืม
เวลาเขาเรียกอะไรก็จะกลายเป็นจุงหรือดังนะ จุงดังดังจุงอ่าแล้วก็เลยกลายเป็นดุงจังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ดุงจังบางทีก็เรียกผิดครับผม
ใช่ เธอหุงข้าวหรือเปล่าอ่างงอะสิงงอะสิงงอะอ่างง
อืม สามารถติดตามซีรีส์ Our Skyy สอง ได้ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า ทุกวันพุธและพฤหัสครับ
เวลาสองทุ่มครึ่งรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMMTV Official ครับ บ๊ายบาย
Bye bye see you.